สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ตามสัญญาที่เคยมาที่เคยบอกไว้ว่าวันที่ 5 มกราอ้นจะมาบอกทุกคนว่าเพจนักเขียนจะรู้อะไรที่อ้นทำขึ้นมาเนี่ย มันทำขึ้นมาเพื่ออะไรมีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอ่ะอ้นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ คือจริงๆแล้วอ้นอ่ะเชื่อว่านักอ่านไม่ใช่ค่ะ คนดูกลุ่มแรกๆอ่ะที่ตามอ้นเข้ามาก็น่าจะเป็นนักอ่านของอ้นแหละ น่ารักรักมากขอบคุณค่ะ แต่ว่าเผื่อว่าจะมีคนอื่นๆนะคะ ที่ยังไม่รู้จักกันหลงเข้ามา อ้นก็ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ชื่ออ้นนะคะ เป็นนักเขียนนิยายนามปากกาภัทรศาค่ะ ก็เขียนงานมาตั้งแต่ปี 2547 ค่ะ แล้วก็มีผลงานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ ยังออกผลงานอยู่ ถึงแม้ว่าปีที่แล้วจะมีเล่มเดียวก็ตาม แล้วก็ มีสำนักพิมพ์ของตัวเองค่ะ ซึ่งก็ตีพิมพ์แต่ผลงานตัวเองนี่แหละ โอเค ไม่เป็นไร พอหอมปากหอมคอเนาะ เพจนักเขียนจะรู้อะไรเนี่ย คือจริงๆก่อนหน้านี้อ้นคิดเยอะมากว่าควรจะสร้างภาพดีไหม ควรจะบอกว่าเราจะทำเพจนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนดีไหม แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ อ้นก็รู้สึกว่า เพื่อให้มันตรงกับจุดประสงค์ของอ้นที่สุดอะ อ้นขออนุญาตพูดความจริงแล้วกัน ไหนๆชื่อเพจมันก็ค่อนข้างจะหาเรื่องคนอยู่แล้วนะคะ จริงๆอะมันมาจากความรู้สึกส่วนตัวของอ้นเองที่รู้สึกว่าอาชีพนักเขียนอะมันเป็นอะไรที่ลึกลับ มั้ง แล้วก็มันสามารถสร้างความมึนงงให้ใครหลายๆคนได้ค่ะ แม้กระทั่งคนที่มีนักเขียนเป็นสมาชิกในครอบครัวเองก็ตาม บางทีเขาเหล่านั้นก็ยังมึนงงว่านักเขียนคืออะไร นักเขียนทำงานยังไงวะอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนตัวอ้นรู้สึกว่าอ้นค่อนข้างโชคดีตรงที่ครอบครัวอ้นค่อนข้างเข้าใจค่ะ ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า อาจจะแบบไม่อยากยุ่งกับมัน แต่ก็คือเขาก็จะไม่ได้มา ไม่ได้มาแสดงความเป็นห่วงเรามาก ไม่ได้มา เข้ามา ก้าว ไม่อยากใช้คำว่าก้าวก่าย เอาเป็นว่าไม่ได้มาห่วงใย ไม่ได้มาไถ่ถามเรามากว่านักเขียนมันคืออะไร มันมั่นคงไหม หรือมันยังไง เขาก็จะเหมือนดูอยู่ห่างๆว่า โอเค คุณดูแลตัวเองได้อะ ดูแลเขาได้บ้าง บางครั้งก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอ้นก็จะไม่ค่อยเจอปัญหา เจอความไม่เข้าใจกับคนในครอบครัวเท่าไหร่ แต่ว่ามีนักเขียนอีกหลายคนที่อ้นเคยได้คุยหรือเคยได้สัมผัสเนี่ยค่ะ ก็จะมีบ้างที่อาจจะคนในครอบครัวไม่เข้าใจ คิดว่าอาชีพนักเขียนมันไม่มั่นคง มันเป็นอะไรที่ ที่ไร้แก่นสารหลักลอย หรือบางคนอาจจะไม่คิดว่าไร้แก่นสารหรือหลักลอย แต่ไม่เข้าใจในแนวทางในการทำงานค่ะ อย่างเช่น เห็นเราอยู่บ้าน ก็คิดว่าเราว่าง ก็จะ ไปนู่นกันไหม ไปนี่กันไหม ไปทำนั่นให้หน่อย ไปทำนี่ให้หน่อย แต่จริงๆแล้วเปล่า เราไม่ได้ว่าง เราทำงาน เราอยู่บ้าน เราทำงานตลอดเวลา เรา work from home เหมือนที่ใครหลายๆคนก็กำลังทำกันอยู่ตอนนี้นะคะ หรือบางที เราไม่ได้อยู่บ้าน เราเที่ยว เราออกไปข้างนอก แล้วด้วยความที่เรามีอิสระทางด้านเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นเวลา เอาอ้นยึดอ้นเป็นหลักแล้วกันเนาะ เวลาอ้นจะไปเที่ยวที่ไหนค่ะ อ้นอาจจะเที่ยวนานหน่อย 7 วัน 10 วัน 15 วัน เขาก็จะว่าเราเที่ยวเก่ง ซึ่ง อาชีพนักเขียนมันเหมือนอาชีพต้องสาป เที่ยวจริงยอมรับอาจจะเที่ยวเก่งยอมรับ แต่ ในขณะที่เราเที่ยวเราก็ทำงานไปด้วย บางทีนะคะ เราคิดงานตลอดเวลา บางทีเราเจออะไร เราเจอของกินใหม่ เราเจอคนใหม่ๆ เราเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ทุกอย่างมันคือประสบการณ์ของเราที่เราจะเก็บมาใช้ในการทำงาน เพราะฉะนั้นมันจะมีแบบว่าหลายคนที่ไม่เข้าใจนะคะ ส่วนคนทั่วๆไปเนี่ย อ้นจะเคยเจอประมาณว่า ยกตัวอย่าง สถานการณ์สมมุติ ยกตัวอย่างอ้นไปเที่ยวกับเพื่อน เพื่อนอ้นก็อาจจะมีแบบว่าเป็นคุณครู เป็นเจ้าของร้านกาแฟ ขายสินค้าออนไลน์ ก็ไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมีคนใหม่ๆ มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาได้ทำความรู้จักคุยกันถูกคอ มันก็จะบทสนทนามันก็จะดำเนินมาถึงจุดที่ว่า เอ้ยทำงานอะไรกัน ทำมาหากินอะไร คนนั้นเป็นครู อ๋อครู วิศวะ หมอ อ๋อ เป็นนักเขียนค่ะ มันจะเกิดภาวะ dead air ขึ้นมานิดนึง ส่วนใหญ่นะคะจะ dead air เลยอะแต่ว่าก็มีเหมือนกันที่อาจจะมีนักอ่านที่เป็นนักอ่านอยู่แล้วค่ะ เขาก็จะแบบอ๋อ เป็นนักเขียนเหรออะไรเงี้ย ก็จะมีบ้างนานๆทีค่ะ ทั้งหมดทั้งมวล อ้นก็เลยมีความรู้สึกว่าอ้นอยากทำเพจนี้ขึ้นมา เพื่อบอกกล่าวแหละว่า นักเขียนรู้อะไรบ้าง นะคะ ซึ่ง แนวทางในการทำเพจอ่ะอ้น ไม่อยากบอกว่าเป็นตัวแทนนักเขียนนะคะอ้นยังขอยืนยันคำเดิมว่าอ้นยึดตัวเองเป็นหลัก อ้นจะพยายามหาประเด็นที่อ้นสนใจ อาชีพที่อ้นอยากให้ตัวละครของอ้นเป็นในนิยายนะคะ คืออยากมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้ว่าในการที่เราจะเขียนนิยาย เขียนประเด็นนี้ลงในนิยาย หรือมีตัวละครที่ทำอาชีพนี้ลงในนิยาย อ้นต้องรู้อะไรบ้าง หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาจริงได้เวลาสร้างภาพ <laughs> แล้วอ้นก็หวังเล็กๆว่า สิ่งที่อ้นทำมันอาจจะ กลายเป็นศูนย์รวมข้อมูลที่จะมีประโยชน์กับนักเขียนด้วยกันในอนาคตนะคะ หรือว่าบางทีหรือเราพูดถึงอาชีพต่างๆ อาจจะมีน้องๆที่แบบว่าได้เข้ามาดู ก็จะรู้ว่าอ๋ออาชีพนี้มันอย่างนี้นะ มันใช่อย่างที่ฉันคิดไว้ไหม ฉันจะสามารถไปทำอาชีพนี้ได้ไหมนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยตอนแรกอ้นก็คิดแล้วก็รู้สึกว่าถ้าอ้นทำคนเดียวอ่ะอ้นมีจุดอ่อน ทุกคนมีอ้นมีเยอะด้วย อ้นมีจุดอ่อนตรงที่ อ้นค่อนข้างรู้จักคนน้อย แล้วก็อ้นถ้าทำรายการนี้คนเดียวค่ะ อ้นก็จะได้เฉพาะในแง่มุมของนักเขียน อ้นก็เลยตัดสินใจว่าเราควรจะมีคนช่วยอีกคนนึงนะคะ เข้ามา อ้นก็นึกถึงน้องบาสอุ้มสม ซึ่งน้องบาสเนี่ย รู้จักคนเยอะมาก ประหนึ่งเกิดมาแล้ว100 ปีกับอีก80 เศษนะคะ แล้วก็น้องบาสก็มีมุมมองนักอ่านที่หลายๆคนถ้ารู้จักน้องบาสเนี่ย ก็จะรู้ว่าเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าน้องบาสเป็นนักอ่านที่แบบ ตัวยงมาก เพราะฉะนั้นอ้นก็รู้สึกว่าถ้า เรามีส่วนประกอบร่วมกันระหว่างนักเขียนกับนักอ่านเนี่ยค่ะ น่าจะทำให้รายการนี้มันน่าสนใจและมันก็ครอบคลุมมากขึ้นนะคะ โอเค ก็เนี่ยค่ะ เป็นจุดประสงค์ของอ้นในการทำเพจนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไหนๆชื่อเพจเนี่ยมันก็ชื่อเพจนักเขียนจะรู้อะไรแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ้นจะขอประเดิม EP แรกด้วยการแนะนำอาชีพนักเขียนก่อนเลย มี อ้นได้เชิญนักเขียนที่ทำอาชีพนักเขียนเป็นอาชีพหลักอะค่ะ ที่ไม่ได้ทำเป็นอาชีพเสริมเอาไว้แล้ว แล้วก็ตั้งใจว่าจะมาพูดคุยกันในประเด็นต่างๆ แล้วก็จะมานำเสนอเพื่อนๆอีกทีนึงค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีFacebook Fanpage นะคะ นักเขียนจะรู้อะไรนะคะ What the Author Know นะคะ แล้วก็ เป็น YouTube ช่อง YouTube ก็มีด้วยค่ะ รบกวนติดตาม Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ